君の虜になってしまえばきっと。
นานอยู่เหมือนกันนะฮะ
หนูไม่อยากกิน
กินเลย
กินเลยแล้วกิน
เดี๋ยวกินให้ด้วยตานี้เดี๋ยวพี่กินให้
君の虜になってしまえば。
อ่ะวันนี้นะคะเรามาอยู่ตรงนี้นะนอกสถานที่ใช่ปะ
วันนี้เราเป็นเกมเลย
เป็นเกมเกมอะไรพี่อิงไหนอธิบายสิ
พอดีเรามีแขกรับเชิญไง
อืม
แต่เราไม่ค่อยได้เล่นอะไรประมาณนี้
อ่ะเหรอ
คือเขาบอกว่าถ้าจ้องตากันแล้วมันจะเขินนะจริงหรือเปล่า
ไม่ไม่จริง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 
ไม่จริงเหรอ เรามาเล่นเกมนี้เลยเดี๋ยวจะจ้องตากันครับถ้าใครสู้ไม่ได้แพ้ไปเลยฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงกติกาคืออะไรอะ
ฮะ กติกาไม่มีฮะจ้องไปเรื่อย
เกมวันนี้อันนี้วันนี้เรามีแขกรับเชิญ
เขาเรียกเกมจ้องตาเออเอาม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 า
เอาแขกรับเชิญมาก่อน นี่
เน่
ข้าวกับพี่ธามโหคู่จิ้นของเราเป็นไรนะ
อ่าเอามามามา
วันนี้นะคะเราก็เลยพาสองคนนี้มาใช่ปะ
ครับผม
มาเล่นเกมแข่งจ้องตา
君の虜になっ
กติกาคือ
อ๋อถอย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 
ห้ามยิ้มยิ้มได้ปะ
ห้ามเห็นฟัน
ห้ามขำ
เออห้ามขำยิ้มได้
ห้ามขำ ยิ้มได้ห้ามขำ
หลายๆคนอาจจะงงขำกับยิ้มมันต่างกันนะ
ไม่ขำห้ามยิ้มไม่ได้ห้ามเห็นฟันอ่ะเออ
เออเออไม่ได้นะไม่ได้ เออ
ไม่ได้
เออเออเออ
กี่วินาที
พี่ว่าสิบวิก็พอแล้วมั้ง
สิบวิใครแพ้กินวาซาบิ
ปกติมันไม่ มันไม่ถึงอยู่แล้วไง
สิบวิ
อืมสิบวิ
เดี๋ยวเราตั้งตั้งเวลาเลยใครแพ้กินวาซาบิครับ
เออ อ่าโอเค
อ่ะ
อันนี้คือห้ามพริบตา
ห้ามกระพริบ
อะไรของกูวะเนี่ย
ห้ามกระพริบตา
ใครใช้มือถือสมาร์ทโฟนกดปุ่มติดตามพี่เฟิร์นได้ ปุ่มนี้และรับชมคลิปใหม่ๆ แจ้งเตือนโดยพี่เฟิร์นปุ่มกระดิ่งตรงนี้เลยครับ
ก็คือว่าจ้องตากันให้ได้มากที่สุดใครแพ้กินวาซาบิห้ามกระพริบตาด้วยใช่ปะ
เอาห้ามด้วยก็ได้ครับ
อ่ะต้องแข็งตาแข็งงี้นะตาแข็งงี้นะ
เออ ต้องสู้ลมอ่ะโหลมแรงด้วย
โอเคอ่ะ เริ่มก่อนเลยจับคู่ไหม
เอานี้เลยของเขาก่อนเลยเดี๋ยวเราทีหลัง
อ่ะ โอเคอ่ะของเขาก่อนอ่ะมาเริ่ม
อ้าว มาเลย
มาเราเตรียมวาซาบิก่อน
เด็กๆก่อนเลย
วาซาบิมาแล้วแต่เราใจดีเราให้มีพิงเกิลบีบลงในนั้นด้วย
เพื่อให้กลมกล่อมไงคือจะได้ไม่แบบขมเกิน
ใช่ เออใช่อ่ะเอาเริ่มครับอ่ะพี่อิงจับเวลาครับ
อ้าวโอเคครับหนึ่งสองสามไปครับผม
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実。
นานอยู่เหมือนกันนะฮะ
ธามจากดิ้นมาก
ทั้งหมด สิบสาม
อ้าว
จุดห้าเก้า วิฮะ
อ่ะธามประเดิม
อ้าว ธามประเดิมก่อนเลยครับ
อ่ะหยิบเอง
สร้างความตื่นเต้นให้กับลิ้นเราหน่อย
หนูไม่อยากกิน
เฮ้ย
เฮ้ยกินเลยอร่อย
มันไม่เผ็ดวาซาบิ
เผ็ดสิวาซาบิ
นี่ไงมีน้ำมีน้ำมีน้ำมีมีน้ำมากองหนึ่ง
หลอกกันเฉยๆเลย อ๋อ อ่ะอยู่พี่กินโชว์ให้ก็ได้
นี่ไม่ใช่กินนี่กระโดดไม่ไหวกระโดดลงสระก็ได้เร็วกินเลยเอา
น้ำอ่ะ กินเลย
กินเลยเร็วกิน
เดี๋ยวกินให้ด้วยตานี้เดี๋ยวพี่กินให้
เฮ้ย
ว้าวเทพบุตรจริงปะเนี่ย
จริงปะเนี่ย
จริงผมพูดจริง
เฮ้ย
โคตรสุภาพบุรุษอ่ะ
โอ้ยเอ้าปรบมือให้กับพี่มิกกี้เลยครั
กินเลยครับ มิกกี้ เย้
บ คือวาซาบินะครับน้องๆมันจะเผ็ดสั้น
มาแล้ว
มันจะไม่เผ็ดนานครับขึ้นหูอะเฮ้ย
เป็นไงเป็นไงเอาเอา
เดี๋ยวไฟออกหู
ขึ้นหัว เอาเอาจริง
เอาจริงอ่ะเอาเอาน้ำมา
ฮัลโหลฮัลโหล
เฮ้ย
อืม
มันก็ไม่ค่อยได้เผ็ดมาก
เอ้
แน่ โอ้ขิงอีก
ย
แต่ขอไม่กินอีก
อ่ะต่อไป
มาหนึ่งสองสาม
ยังไม่ทันทำอะไรเลย จะกะจะตาเหลงเหลไม่ทันเลยเนี่ย อันนี้นะฮะเป็นวาซาบิแท้นะครับจากประเทศญี่ปุ่นนะฮะ
เดี๋ยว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 
โอ้โห
พังมืออุ้ยโทษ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 
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่อิง
วาซาบิตดแตก
พี่อิงเมื่อกี้มิกกี้อ่ะเขากินให้กินแทนนะ
หืมเผ็ดชิบหาย
กี้เขากินแทน
อยากเห็นช็อตเป็นแมนอย่างนั้นเหรอครับไม่มีเหรอครับ
ใช่ค่ะ กินไหมพีท บ้าพี่อิงกินไหวเลยบ้ามันเยอะมาก
ถ้างั้นมิกกี้ขอกินแทนได้ไหมครับ
อะไรครับ อะไรครับ พี่อิงกินแทนเหรอ
กินแทนฮะ
เยอะมากนะพี่อิง
โอ้ย
อยากอยาก
ไหวปะเนี่ยแค่เนี้ย
ฮะ
แบ่งกันอ่ะแบ่งกันช่วยกัน
เฮ้ย
เดี๋ยวท้องเสีย
เออเดี๋ยวพี่พี่
เออเดี๋ยวท้องเสีย
อืม
หาที่มาให้อันน้อย
โอ้โห
อืม อร่อยไม่เผ็ด อืมเผ็ดครับ
ขึ้นสวายเลย
ขึ้นสวรรค์
เจ็บตา
อ้าวเรียบร้อยเรียบร้อย
ทางได้ได้ไหมฮะ
ไม่ได้ดิ
สิบ สองวิครับผมสิบสองวิ
ถูกต้องมา
และธามก็เป็นอันดับที่สามครับโอ
เดี๋ยวหนูบีบให้ค่ะพี่
้
แม่
เฟิร์น
วาซาบิรอคุณอยู่
อืม
อืม
หายใจออก
มันขึ้นมากเลยนะอันเนี้ยนะ
โว้
เอาแล้วครับ
หมด
หมดครับ
หมดเอามา
เอาแล้วครับ
พี่มิกกี้
เชิญครับพี่มิกกี้
ผมหลับตาอ่ะ
มิกกี้แพ้ มันแสบตาเองอ่ะ มันแสบตาอ่ะพี่อิงพี่เป็นคนบีบให้
พี่สงสารน้องอ่ะ
ทำยังไง
พี่อิงกินแทน
พี่กิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมมิกกี้ขอกินแทน ในฐานะที่น้องเรานะฮะ ยังไม่ค่อยกินเผ็ดเป็นอาชีพนะครับ
ก็เลยจะเอาหมดหลอดนั่นแหละ
จะหมดหลอดไป
คิดซะว่าเป็นชาเขียวอ่ะมิกกี้
ประมาณนี้ครับ
อันนี้เยอะแล้วเหรอ
ประมาณนี้ครับ ให้จริงด้วยนะ
เอาหนึ่งสองสาม
อึ๊บ
ฮึบมิกกี้ฮึบ
หายใจเข้าลึก
มิกกี้ฮึบมิกกี้ฮึบ
พี่มีทริคครับต้องหายใจออกตอนที่มันขึ้นครับ ออกครับพอเข้าปุ๊บมันจะเผ็ดเอ้า
ๆเข้าไปแล้ว
ไปแล้วอ่ะ
อ่ามันจะมีจุดสุดท้าย
เออ อ่ะพีทอ่ะพีทมาพีทอยากแข่งกับใคร
เอาพี่พีท พี่พีทมา
พ่อไหมอ่ะ
อ่ะกับพี่เฟิร์นอ่ามามามา
หนึ่งสองสาม
อ้าวเห็นฟันแล้วอะ
อ้าว
เห็นฟันพีท
อ้าว อ้าวกินวาซาบิ
กินวาซาบิเลยอร่อยอร่อยจะตายเชื่อพ่อ เห็นไหมเขากินกันเขาไม่เห็นจะต้องโดดลงน้ำเลย คอมเมนต์ให้กำลังใจ อ่ะกินเป็นเพื่อนกันอ่ะอ่ะพี่กินด้วยอ่ะ หนึ่งของห้ามทำใจดีๆอ่ะ เดี๋ยวมันอยู่ฝั่งนี้ เดี๋ยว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 
เหลือร้าย
เร็วเนี่ยอร่อยเนี่ย เนี่ยเหมือนอาหารญี่ปุ่นอ่ะหนึ่งสองห้า
งึบ
พี่เฟิร์นเริ่มหิว
งึบ หิวจริง งึบ ค่อยๆเคี้ยว
เป็นไง
อืม
หายใจออก
เอาละครับอร่อยครับเอาอีกชิ้นหนึ่งฮะ
อร่อย เป็นไง
เอาไหม โอเคเอามาพี่มิกกี้มาพี่มิกกี้มาอ่ะเอาเอาเอามามามาอ่ะน้องพี่นั่งกลางน้องพี่นั่งกลางพี่พี่ธามนั่งเลยครับแล้วพี่มิกกี้ยืนกับพี่ก็ได้อ่ะ
โอเคเพราะฉะนั้น มา เพราะฉะนั้นผลการแข่งขันเป็นไงพี่อิง
ก็
ใครชนะ
ก็คงจะเป็นพี่นั่นแหละ
เฮ้ยชนะคือกินวาซาบิหมดหลอด
เดี๋ยว จะแข่งกันไปทำไมทั้งนั้น
เอาเหรอ เอาล่ะวันนี้ก็คือพี่อิงชนะใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าใครอยากให้เราแข่งเกมอะไรก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะเกมอะไรสนุกสนุกไม่เอาเกมที่มันแบบว่าเลือดตกยางออกนะ
เออใช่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  เออ
เอาเกมที่มันน่ารักน่ารักสนุกสนุกคอมเมนต์มาแล้วก็รอติดตามพวกเราด้วยนะคะวันนี้พวกเราไปกันดีกว่าค่ะ
เออ บ๊ายบาย